สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในมงคลสามสิบแปดนะมงคลสามสิบแปดข้อที่สิบสองว่าด้วย ปุตตะสังคโหอ่าปุตตะสังคโหหมายความว่าอะไรฮะหมายว่าการสงเคราะห์ลูกการสงเคราะห์บุตรอ่าการสงเคราะห์ลูกหรือการสงเคราะห์บุตรการสงเคราะห์ลูกการสงเคราะห์บุตรมันเป็นลักษณะอย่างไร มันเป็นลักษณะของบิดามารดา อุปถากอุปถัมภ์ค้ำชูลูกหลานตั้งแต่เยาว์วัยตั้งแต่เกิดมานั่นแหละอุ้มท้องตั้งแต่เก้าเดือนอ่าเก้าเดือน จนคลอดออกมาก็ประงบประงมฮะอยากให้ลูกอยากให้หลานน่ะเป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่ประเสริฐเป็นเด็กที่มีความสมบูรณ์พูนสุขอ่าเป็นเด็กที่มีความสมบูรณ์พูนผล มีสุขภาพพลานามัยสติปัญญาเฉลียวฉลาด พ่อแม่ก็ประคบประงมฮะ อยากให้ลูกให้หลานนั่นแหละเจริญรุ่งเรือง แต่พอเติบใหญ่มาก็ส่งให้เรียนหนังสืออ่าให้มีความรู้ความเฉลียวฉลาดสติปัญญา อ่า อ่าทีนี้คือความคาดหวังของพ่อแม่นะความคาดหวังของบุตรเนี่ยมันก็สวนทางกันบางครั้งนะครับ <laughs> เออพ่อแม่ก็อยากให้ลูกได้หลานเนี่ยได้มีการศึกษาที่ดีอ่าอยากให้ลูกให้หลานเนี่ยมีอนาคตว่างั้นเถอะอ่าอยากให้ลูกให้หลานมีอนาคตก็พยายาม อบรมเลี้ยงดูพยายามอ่าให้ลูกได้เรียนหนังสือนะแต่ว่าอย่าลืมว่า เด็กยุคใหม่เด็กรุ่นใหม่ในโลกปัจจุบันนี้บางครั้งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เปลี่ยนแปลงไปได้ อ่าลูกก็ทุกวันนี้มันมี ยาบ้าอ่ายาบ้า ทำให้เกิดเป็นโรคบ้าโรคคลั่งแล้วก็นอกจากเป็นยาบ้าแล้วก็ยังมีการติดเพื่อนติดการพนัน อ่าติดเกมอ่า ติดการพนันติดเกมอ่า แล้วก็ ก่อให้เกิดความ ผิดพลาดขึ้นมาในชีวิตก็มีนี่คือ บิดามารดานะที่อุปถัมภ์อยากอุปถัมภ์ลูกหลานนะ อยากสงเคราะห์ลูกให้ลูกเจริญนั่นแหละแต่ว่าลูกจะคิดอย่างที่พ่อแม่ คิดหรือไม่ บางครั้ง ช่วงที่เป็นเด็กก็ยังคิดอะไรไม่ออกวิเคราะห์อะไรไม่ถูกแต่พอเป็นพ่อคนแม่คนแล้วก็ จะคิดออกจะคิดเป็น บางครั้งกว่าจะคิดออกคิดเป็นก็สายไปแล้วก็มีนะครับนี่แหละหัวอกผู้เป็นพ่อหัวอกผู้เป็นแม่นะครับการดูแลอุปถัมภ์อุปถากการสงเคราะห์การเลี้ยงดูการเลี้ยงดูก็ใช้เวลานานแล้วใช้เวลาเยอะแล้วใช้งบประมาณใช้ทุนมากมายนะแต่พ่อแม่ไม่เคยคิดเลยครับว่า ต้องเสียเงินเสียทองเสียเวลาเวลาไปเท่าไหร่ ฟูมฟักอยากให้ลูกให้หลานเจริญรุ่งเรืองอยากให้มีอนาคตที่ดีอ่า พอลูกเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จพ่อแม่ก็มีหน้ามีตาพ่อแม่ก็ชื่นตาบานอ่าพ่อแม่ก็ชื่นตาบานนะอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า ลูก สร้างชื่อเสียง ลูกได้สร้างคุณงามความดี ไว้ให้กับ พ่อแม่ไว้กับ วงตระกูล แต่ตรงกันข้าม ถ้าลูกไม่ประกอบคุณงามความดีลูกไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตลูก เกเรเกตุงพ่อแม่ก็ไม่สบายใจพ่อแม่ก็จะทุกข์ใจนะครับนี่แหละคือหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับงั้นก็ฝากฝากลูกๆหลานๆด้วยนะอ่าว่าการที่มีเราเกิดในวันนี้พ่อแม่เราเนี่ยต้องอบรมเลี้ยงดูต้องดูแลต้องประงบประงม ขนาดไหนอ่าต้องรักและเทิดทูนเราขนาดไหนห่วงใยเราขนาดไหน อ่า แต่เราคิดถึงหัวอกของท่านบ้างหรือไม่นะครับอันเราจะทำอะไรอ่าจะทำอะไรก็จงคิดให้มากอ่าคิดถึงอันก่อนอื่นเลยต้องคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่นะจะทำอะไรต้องคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ให้มากนะครับ อ่าเพราะว่าอะไรครับพ่อพ่อแม่นั่นแหละอยู่กับเรานะ พอทุกข์ก็นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ อ่าพอเรามีปัญหาชีวิตก็นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่นะ แต่เวลาเรามีความสุข <laughs> แต่เวลาเรามีความสุขสนุกสนานเราไม่นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่นะเวลาเรามีความสุขเรานึกถึงหน้าเพื่อนหน้าแฟนอ่าหน้าคนรักนะนะ แต่เวลาเรามีความทุกข์ใจ หรือว่ามีปัญหาชีวิตเนี่ยเราอันดับแรกเราจะนึกถึงพ่อแม่เรา เหมือนกับว่าไงเหมือนกับเรา รู้สึกว่าอบอุ่นนะรู้ว่าท่านอยู่กับเราตลอดเวลานะครับอย่าลืมว่าพ่อแม่เราอยู่กับเราตลอดเวลานะครับ เพื่อนเราแฟนเรา คนรักเราเนี่ยบางครั้งก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตเท่านั้นเองนะครับอันนั้นถ้าดูคลิปแล้วก็ คิดใหม่นะครับจะทำอะไรก็คิดให้เยอะนะครับก็ สวัสดีครับ